บกนะคะซึ่งเป็นกิจกรรมช่วยเหลือสังคม
ครับ
เราทำต่อเนื่องเป็นประจำทุกเดือนนะคะ วันนี้ก็ไปมอบเงินและสิ่งของช่วยเหลือผู้พิการที่สถานสงเคราะห์คนพิการและทุพพลภาพพระประแดงค่ะ
ครับ
ไปดูบรรยากาศกันนะคะ วันนี้พลเอกสกลสัจจานิตที่ปรึกษากรรมการผู้อำนวยการใหญ่ สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก พร้อมด้วยผู้ประกาศข่าว
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นคุณชนรัศมีงาทวีสุข คุณสืบสกุลพันดีนะคะ
นี่เดี๋ยวได้เห็นบนเวทีนะร้องเพลงด้วย
แล้วก็ไปพร้อมกันกับเจ้าหน้าที่ของสถานีไปมอบเงินสิ่งของบริจาคแก่สถานสงเคราะห์คนพิการและทุพพลภาพพระประแดงแห่งนี้
ครับ
อย่างที่คุณสืบสกุลบอกนะคะ ก็มีกิจกรรมมากมายใช่ไหมคะร้องเพลง
ใช่ครับเราได้ไปร้องเพลงแล้วก็มีศิลปินดาราไปด้วยนะครับแล้วก็ยังมีผู้ประกาศข่าวรวมถึงคนช่อง 5 ของเราไปมอบของกัน
แน่นอนนะคะว่าผู้พิการก็ได้ร่วมสนุกสร้างความครึกครื้น กิจกรรมครั้งนี้คุณผู้ชมคะถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของโครงการช่วยเหลือสังคมที่ททบ.5 ของเราดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องค่ะตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบก
ครับ
4 ประการ คือเทิดทูนสถาบันรักษาสิ่งแวดล้อมต่อต้านยาเสพติดและช่วยเหลือสังคม และกิจกรรมช่วยเหลือสังคมของททบ.5 จัดขึ้นทุกเดือนนะคะ เราออกไปช่วยเหลือคนต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นเด็กสตรีคนชราผู้พิการที่ได้รับความเดือดร้อน
นี่
และเป็นการคืนความสุขสู่ผู้ชมด้วยนะคะ แสดงถึงความพร้อมในการก้าวสู่ทีวีสาธารณะเพื่อความมั่นคงนั่นเอง
ใช่นะครับ
ต้องถามความรู้สึกคุณสืบสกุลแล้วค่ะว่าวันนี้ออกไปมอบความ